สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมค่ะ เราสามารถหาขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมได้โดยนำขนาดของมุมภายในทุกมุมนะคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ รูปสี่เหลี่ยม ลง ลถนะคะ มีขนาดของแต่ละมุมคือ 90 องศา เราจะหาผลบวกของขนาดมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม เราก็ทำได้โดยนำ 90 บวกกันกี่ครั้งคะนักเรียน บวกกัน 4 ครั้งนั่นเอง นั่นก็คือ ได้เท่ากับ 360 องศานั่นเองค่ะ มารูปต่อไปค่ะ เราหาผลบวกของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม YALP ได้ด้วยนำ 110 บวก 70 บวก 110 บวก 70 เอาทุกมุมมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 360 ค่ะ ต่อไปรูปนี้นะคะ เหมือนเดิมเราก็จะเอามุมภายในทั้ง 4 มาบวกกัน ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ 360 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูผลบวกของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมกันนะคะ รูปห้าเหลี่ยม PENTA นะคะ มีขนาดของแต่ละมุมคือ 108 องศา เราก็นำ 108 องศามาบวกกัน 5 ครั้งนะคะ ก็จะทำให้เราทราบมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยม ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 540 องศาค่ะ รูปต่อไปนักเรียนก็นำมุมภายในที่โจทย์กำหนดให้มาบวกกันให้ครบทุกมุมนะคะ นั่นก็คือ 90 บวก 90 บวก 125 บวก 110 บวก 125 ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ 540 ค่ะ รูปนี้ก็เช่นกันนะคะ ให้นักเรียนนำขนาดของแต่ละมุมทั้ง 5 มุมนี้มาบวกกัน ซึ่งก็จะทำให้เราทราบผลบวกของขนาดมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมได้นั่นก็คือ 540 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะหาผลบวกของขนาดมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม โดยใช้ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ เราจะทำการหาขนาดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม ABCD นะคะ ซึ่งคุณครูจะทำการลาก เส้นจากมุม A ไปยังมุม C นะคะ ซึ่งจะทำให้เราแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยม รูปที่1กับรูปที่2นี้นะคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน มีขนาดเท่ากับ 180 องศานั่นเอง ดังนั้นหากเราจะหาผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม เราก็หาได้จาก นำ 2 มาคูณกับ 180 ค่ะนักเรียน 2 มาจากไหนคือเราสามารถแบ่งรูปสี่เหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้2รูปนะคะ และ รูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในเท่ากับ 180 องศา ดังนั้นเราก็จะนำ 2 คูณกับ 180 ค่ะ ซึ่งได้เท่ากับ 360 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาหามุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมกันค่ะ ซึ่งคุณครูทำการลาก จุด จาก จุดยอดไปยังมุมที่เหลือต่างๆนะคะทำให้แบ่งรูปห้าเหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปคะนักเรียน ได้ 1 2 3 ได้ 3 รูปนะคะ ดังนั้นผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมหาได้จากนำ 3 คูณกับ 180 ค่ะนักเรียน ก็จะได้เท่ากับ 540 องศานั่นเองค่ะ รูปต่อไปค่ะ เป็นรูป กี่เหลี่ยมคะนักเรียน เป็นรูปแปดเหลี่ยมค่ะ คุณครูก็จะทำการ ลากเส้นตรงจาก จุดยอดนะคะ ไปยังมุมที่เหลือของรูปแปดเหลี่ยม ซึ่งทำให้แบ่งรูปแปดเหลี่ยมออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปคะนักเรียน นับไปพร้อมกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 รูป ดังนั้นเราจะหาขนาดของมุมภายในของรูปแปดเหลี่ยมได้อย่างไรคะ นั่นก็คือนำ 6 คูณกับ 180 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 1080 องศานั่นเองค่ะ รูปนี้ล่ะคะ เป็นรูปกี่เหลี่ยมเอ่ย จำได้ไหมคะ เรานับเหลี่ยมยังไง ละนับตามจำนวนด้านนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ดังนั้นรูปหลายเหลี่ยมรูปนี้เรียกว่า รูปเก้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ แล้วเราแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้กี่รูปคะนักเรียน ได้ 1 2 3 4 5 6 7 ได้ 7 รูปนั่นเอง ดังนั้นมุมภายในเราหาได้อย่างไรคะ ก็เพียงนำ 7 คูณกับ 180 นั่นเอง ซึ่งได้เท่ากับ 1,260 องศาค่ะ จาก 3 ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เราพบว่าจำนวนของรูปสามเหลี่ยมที่เราหา นั้นจะน้อยกว่าจำนวนด้านของรูปหลายเหลี่ยมอยู่ 2 อย่างเช่น รูปหกเหลี่ยม เราแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมได้นั่นก็คือ6ลบ2เท่ากับ 4 รูปนั่นเองนะคะ หรือว่ารูปเจ็ดเหลี่ยมแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้นั่นก็คือ7ลบ2เท่ากับ 5 รูปนั่นเอง หรือจะเป็นรูป10เหลี่ยมแบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมได้ นักเรียนก็นำ10ลบ2ได้เท่ากับ 8 รูปนั่นเอง หรือ รูป 12 เหลี่ยมแบ่งออกเป็นสามเหลี่ยมได้กี่รูปคะนักเรียน นักเรียนก็นำ12ลบ2เท่ากับ 10 รูปนั่นเองค่ะ สำหรับความรู้ที่นักเรียนได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม หาได้จาก n ลบ2คูณ180 ค่ะ และ n คืออะไร n ก็คือจำนวนเหลี่ยมนั่นเอง ตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนหาผลบวกของขนาดมุมภายในของรูป 10 เหลี่ยม n ก็คือ 10 นั่นเองนะคะ หาได้อย่างไรนักเรียนก็นำ 10 ลบ 2 คูณกับ 180 10 ลบ 2 ก็จะได้เท่ากับ 8 จากนั้นนักเรียนก็นำ 8 คูณกับ 180 ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ 1,440 องศา ดังนั้นผลบวกของมุมภายในของรูป 10 เหลี่ยม เท่ากับ 1,440 องศานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบความรู้ความเข้าใจกันหน่อยนะคะ จากรูปเป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน 1 2 3 4 เป็นรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนก็ จะหา มุมภายในได้โดยนำ 4 ลบ 2 คูณกับ 180 4 ลบ 2 เท่ากับ 2 จากนั้นนำ 2 คูณ 180 ก็จะได้เท่ากับ 360 องศาค่ะ ต่อไปหา รูปหลายเหลี่ยมรูปนี้มี กี่ด้าน 1 2 3 4 5 6 7 8 รูปหลายเหลี่ยมนี้คือรูปแปดเหลี่ยม เราสามารถหามุมภายในของรูปแปดเหลี่ยมได้โดยนำ 8 ลบ 2 คูณกับ 180 8 ลบ 2 ได้เท่ากับ 6 6 คูณ 180 เท่ากับ 1,080 องศาค่ะ ต่อไป เราก็จะมาหาผลบวกของมุมภายในของรูปเก้าเหลี่ยมกันนะคะ ซึ่งหาได้โดยนำ9ลบ2คูณ180 ค่ะ9ลบ2เท่ากับ 7 7คูณ180 เท่ากับ 1,260 องศาค่ะ ข้อต่อไป รูปนี้ กี่เหลี่ยมคะนักเรียน เราก็ทำการนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นรูป 10 เหลี่ยมนะคะ เราก็ทำการหาผลบวกของมุมภายในได้โดยนำ10ลบ2คูณ180 10ลบ2ก็จะได้เท่ากับ 8 นะคะนำ8คูณ180 ก็จะได้เท่ากับ 1,440 องศานั่นเองค่ะ ข้อต่อไปรูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 8 เป็นรูปแปดเหลี่ยม เราก็จะทำการหามุมภายในของรูปแปดเหลี่ยม ด้วย นำ8ลบ2คูณกับ180 นะคะ8ลบ2เท่ากับ6นำ6คูณ180 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 1,080 องศานั่นเองค่ะ เรามาดู ตัวอย่างถัดไปกันนะคะ รูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน นับด้าน 1 2 3 4 5 มีอยู่ 5 ด้านก็คือรูป 5 เหลี่ยมนั่นเอง เราสามารถหามุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมได้โดยนำ5ลบ2คูณกับ180 ค่ะ5ลบ2ได้เท่ากับ 3 นำ3คูณ180 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน ได้เท่ากับ 540 องศานั่นเอง และโจทย์ยังถามต่อไปว่า มุม x มีขนาดเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราหาได้ด้วย นำ540 ก็คือมุมภายในทั้งหมดของรูปห้าเหลี่ยมนี้ก็คือ 540 นะคะ ลบกับมุมที่ โจทย์ได้กำหนดให้นะคะ เพื่อหาอีกหนึ่งมุมที่เหลือเนาะ มุมที่โจทย์กำหนดให้ก็จะมี 105 118 75 130 ให้นักเรียนนำมุมทั้ง 4 มุมนี้มาบวกกันเลยนะคะ ซึ่งบวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ บวกกันได้เท่ากับ 428 นั่นเอง จากนั้นเราก็นำ540 ลบกับ 428 เพื่อหาขนาดของมุม x นะคะ ลบกันได้เท่ากับ 112 องศา เราได้คำตอบแล้วค่ะว่า มุม x มีขนาด 112 องศานั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูรูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 เป็นรูปหกเหลี่ยมค่ะ ซึ่งเราหามุมภายในของรูปหกเหลี่ยมได้โดยนำ6ลบ2คูณ180 6ลบ2เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ 4 นำ4คูณกับ 180 ก็จะได้เท่ากับ 720 องศา จากนั้นเราก็จะทำการหาขนาดของมุม x ค่ะ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ ด้วยนำ720 ลบกับผลบวกของจำนวนผลบวกของขนาดของมุมที่โจทย์กำหนดให้นะคะ นั่นก็คือ 98 บวก 140 บวก 112 บวก 155 และบวกด้วย 90 องศาค่ะ บวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 595 จากนั้นเราก็นำ 720 ลบ 595 ค่ะ ก็จะได้ขนาดของมุม x ออกมาซึ่งได้เท่ากับ 125 องศานั่นเองค่ะ อีกหนึ่งข้อนะคะนักเรียน รูปนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะนักเรียน 1 2 3 4 5 6 7 เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนั่นเอง ดังนั้นมุมภายในของรูปเจ็ดเหลี่ยมหาได้ด้วยนำ7ลบ2คูณกับ 180 ค่ะ7ลบ2ได้เท่ากับ 5 นะคะนำ5คูณ180 ก็จะได้เท่ากับ 900 องศาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการหาขนาดของมุม x นะคะว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งก็จะนำ 900 ลบกับผลบวกของมุมที่โจทย์กำหนดให้ทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือ 130 บวก 132 บวก 130 บวก 130 บวก 128 และบวกด้วย 138 ค่ะ ซึ่งบวกกันแล้วได้เท่ากับ 788 นั่นเองค่ะ นักเรียนก็นำ 900 ลบกับ 788 ก็จะได้คำตอบของขนาดของมุม x นะคะ นั่นก็คือ 112 องศานั่นเองค่ะ เรามาสรุปพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะนักเรียน ผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม หาได้อย่างไรนะคะ หาได้จากนำ n ลบ2คูณกับ 180 ค่ะ ซึ่ง n ก็คือจำนวนเหลี่ยมของรูปหลายเหลี่ยมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากให้นักเรียนทุกคนกลับไปทำแบบฝึกหัดของตัวเองให้เรียบร้อย แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ